ข้อยกเว้นทั่วไป การประกันภัยนี้ไม่คุ้มครองค่าใช้จ่ายจากการรักษาพยาบาล หรือความเสียหายที่เกิดจากการบาดเจ็บหรือการป่วย รวมทั้งภาวะแทรกซ้อนอาการ หรือภาวะความผิดปกติที่เกิดจาก 1. ภาวะที่เป็นผลจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นแต่กำเนิด หรือระบบการสร้างอวัยวะของร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่กำเนิด หรือโรคทางพันธุกรรม หรือความผิดปกติในการพัฒนาการของร่างกายเว้นแต่ สัญญาเพิ่มเติมนี้ มีผลคุ้มครองมาไม่น้อยกว่า 1 ปี 1 ปี และปรากฏอาการหลังผู้เอาประกันภัยมีอายุครบ 16 ปี 2. การตรวจรักษา หรือการผ่าตัดเพื่อเสริมสวย หรือการแก้ไขปัญหาผิวพรรณ สิวค้ากระรังแค ผมร่วง หรือการควบคุมน้ำหนักตัว การผ่าตัดที่สามารถทดแทนด้วยการรักษาแนวทางอื่น เว้นแต่เป็นการตกแต่งบาดแผลอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่ได้รับความคุ้มครอง 3. การตั้งครรภ์ แท้งบุตร ทำแท้ง การคลอดบุตร โรคแทรกซ้อน จากการตั้งครรภ์ การแก้ไขปัญหาการมีบุตรยาก รวมถึงการสืบวิเคราะห์ และการรักษา การทำหมันหรือการคุมกำเนิด ยกเว้นมะเร็งครรภ์ไข่ ปลาอุกคอเรียคาซิโนมา 4. การตรวจรักษา หรือการป้องกัน การใช้ยา หรือสารต่างๆ เพื่อชะลอการเสื่อมของวัย หรือการให้ฮอร์โมนทดแทนในวัยใกล้หมด หรือหมดฤดู การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศในหญิง หรือชาย การรักษาความผิดปกติทางเพศ และการแปลงเพศ 5. การตรวจสุขภาพการร้องขอ เข้าอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาล หรือร้องขอการผ่าตัด การพักฟื้น หรือการพักเพื่อการฟื้นฟู หรือการรักษา โดยวิธีให้พักอยู่เฉยๆ หรือการพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เพื่อให้มีผู้ช่วย ดูแลทั่วไป การตรวจ หรือการรักษาที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรค ที่เป็นสาเหตุของการรับตัวไว้ในโรงพยาบาลการตรวจวินิจฉัยการบาดเจ็บ หรือการป่วย การรักบา หรือตรวจวิเคราะห์ เพื่อหาสาเหตุ ซึ่งไม่ใช่ความจำเป็นทางการแพทย์ หรือไม่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์ 6. การตรวจรักษาความผิดปกติ เกี่ยวกับสายตา การทำเลสิก ค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์ เพื่อช่วยในการมองเห็น หรือการรักษาความผิดปกติของการมองเห็น 7. การตรวจรักษา หรือผ่าตัด เกี่ยวกับฟัน หรือเหงือก การทำฟันปลอม การครอบฟัน การรักษารากฟันอุดฟันการจัดฟัน ขูดหินปูนถอนฟินการใส่รากฟันเทียม ยกเว้นในกรณีจำเป็นอันเนื่องจากการบาดเจ็บ โดยอุบัติเหตุ ซึ่งไม่รวมค่าฟันปลอม การครอบฟัน และการรักษารากฟัน หรือใส่รากเทียม 8. การรักษา หรือการบำบัดการติดยาเสพติดให้โทษ บุหรี่สุรา หรือสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท 9. การตรวจรักษาอาการ หรือโรคที่เกี่ยวเนื่องกับภาวะทางจิตใจ โรคทางจิตเวชหรือทางพฤติกรรม หรือความผิดปกติทางบุคลิกภาพ รวมถึงสภาวะสมาธิสั้นจิตซึมเครียด ความผิดปกติของการกิน หรือความวิตกกังวล 10. การตรวจรักษาที่ยังอยู่ในระหว่างทดปลูกฝี หรือการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ยกเว้นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าภายหลังการถูกสัตว์ทำร้าย และวัคซีนป้องกันบาดทะยัก ภายหลังได้รับการบาดเจ็บการครวดรักษาที่ไม่ใช่การแพทย์แผนปัจจุบัน รวมถึงการแพทย์ทางเลือก ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการตรวจรักษาพยาบาลที่ผู้เอาประกันภัย ซึ่งเป็นแพทย์สั่งให้แก่ตัวเอง รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการตรวจรักษาพยาบาลจากแพทย์ ผู้ซึ่งเป็นบิดามารดา คู่สมรส หรือบุตรของผู้เอาประกันภัย การฆ่าตัวตาย การพยายามฆ่าตัวตาย การทำร้ายร่างกายตนเอง หรือการพยายามทำร้ายร่างกายตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยตนเอง หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำไม่ว่าจะอยู่ในระหว่างวิกลจริต หรือไม่ก็ตามทั้งนี้ รวมถึงอุบัติเหตุ จากการที่ผู้เอาประกันภัย กิน ดื่ม หรือฉีดยา หรือสาร มีพิษเข้าร่างกาย การใช้ยาเกินกว่าที่แพทย์สั่ง การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้เอาประกันภัยก่ออาชญากรรม ที่มีความผิดสถานหนัก หรือขณะถูกจับกุม หรือหลบหนีการจับกุม สงคราม การรุกราน การกระทำที่มุ่งร้ายของศัตรูต่างชาติ หรือการกระทำที่มุ่งร้ายคล้ายสงคราม ไม่ว่าจะได้มีการประกาศสงคราม หรือไม่ก็ตามหรือสงครามกลางเมือง การแข่งข้อ การกบฏ การจลาจล การนัดหยุดงาน การก่อความวุ่นวาย การปฏิวัติ การรัฐประหาร การประกาศกฎอัยการศึก หรือเหตุการณ์ใด ๆ ซึ่งจะเป็นเหตุให้มีการประกาศ หรือคงไว้ ซึ่งกฎอัยการศึกเพื่อเป็นหลักฐาน บริษัทได้ทำสัญญา เพิ่มเติมนี้